เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้พี่น้อง คือทรงมีอาการอยู่เด้ล่ะ แม่นบ่ คือเป็นทรงๆคือปลาสีขาวใช่ปะ คือบ่แม่น คือทรงคือปลาสีขาวอยู่เด้ตัวบ่ใหญ่หรอกวะ เข้าก็ได้ แม่นบ่โอ้โห ตกใจเลยพี่น้อง โอ้ <laughs> มันตัวบ่ใหญ่ โดดตรัดใส่รถ โอ้ ตัวหนึ่งบ่คือสอง โดดใส่กันค่ะกันแน่แท้ โอ้โห โอ้ มาแล้วพี่น้อง โอ้ยเป็นปลานี่ ฮะ ปลาหลังงอ ปลาแตง มานะ โดดดีไปยัง เดี๋ยวออกครับผม บ่เอานะครับ ปลาพิการ ปล่อยครับผม เขาเลี้ยงกันเลยพี่น้อง แต่ว่าหลังเนี่ย ใส่บ่ได้ ตัวใหญ่ประมาณโลครับผม แต่ว่า ปลาพิการเขาบ่เอา โดดตีน้ำใส่ตรัดใส่บะหนึ่งว่าอยู่คือทรงคือปลาเขาแท้ หลังงอสิว่าครับผม ปล่อยน้องเขาพี่น้อง ไงอยู่เบา ช่างไอช่อนใหญ่ตัวนี้กันครับผม สิหนักจากกิโล โอ้ ปลาช่อนตัวนี้ ใหญ่แฮง โอ้โห ตัวนี้พี่น้อง หนักไป สามโล สามโลเท่าไหร่วะสามโลสองครับผมป๊าด พี่พออีแม่ ใหญ่คักใหญ่แน่แท้ สามโลสอง อู้ สุดเกิน ใหญ่มากๆครับพี่น้อง โอ้ แต่รอบนั้นสามโลหก นี่สามโลสองครับผม ถือว่าใหญ่ขึ้นกันครับผมพี่น้อง อู้ ใหญ่ๆครับผม นี่ก็อีก สองตัวเดี๋ยวสิสั่งเบิ้งสิหนักจากกิโลตัวน้อยๆเนี่ย ใหญ่ครับพี่น้อง เอา ลง ตัวนี้แค่ จะขีด หกขีดบ่เดี๋ยวนี้ว่าสิเจ็ดขีด โอ้บ่หอดครับ ตัวนี้ได้อยู่ เจ็ดขีดอยู่โอ้คนละอย่างกันเลยปลา ความแตกต่างพี่น้อง ตัวสามโลครับตัว ตัวเครื่องเครื่องครับผมโอ้โห ใหญ่มากๆครับ